สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นนี่เลย เป็น
เอานี่แหละ
ผลิตภัณฑ์กันยุงแบบแปะสำหรับเด็กนะคะ ก็ อัน มันเป็นกลิ่นเลมอนเนาะนี่ นะคะตรงนี้แหละ ก็อันนี้นะคะ สามารถใช้ ในถุงหนึ่งนะคะมันจะมีอยู่12แผ่นเนาะ ก็อันนี้นะคะ เราซื้อมาไม่ถึง100 บาทเนาะนี่เนาะ ก็ อันนี้นะคะจริงๆเราสั่งมา3แผ่นแต่น้องเล่นไปแล้วนะคะน้องก็เลยบอกซื้อก็ ให้ไปเถอะค่ะเพราะว่าน้องเล่นแล้วเนาะ ก็อันนี้นะคะ เราจะมีกลิ่นตะไคร้หอม
อะไรวะเด็กที่นี่ก็
มีกลิ่นเลมอน
พี่นีตายพี่อ้ำ
แล้วก็มันมีกลิ่นลาเวนเดอร์ด้วยนะแต่เราได้กลิ่นเลมอนมานะคะก็มาแกะเป็นถุงนี้เลยเป็นแกะ ซองแรกนะ
เอาต้องไปดึงนี่ เอาต่อไอ้นี่ออก
คือแกะอันเดียวก่อนนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบซิปล็อกอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูนะ นี่ นะคะ มีอยู่12สติ๊กนะ มันก็จะเป็นรูปสติ๊กเกอร์อยู่นะแต่บางคนมองไม่เห็นนะ นี่นะคะ
ง่ายอีกแล้ว
ก็แต่ละรูปมันจะไม่เหมือนกันนะนี่
เดี๋ยว
เป็นรูปเด็กทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้เนาะเราเอาเป็น ก็ตอนนี้ดึกแล้วนะคะเราก็เลยจะเอาเป็น รูปนี้นะเด็กกลางขานะคะ
มองไม่ได้ดูเลยสินะ
นี่นะแกะมันเป็นอย่างนี้นะ นี่เนาะ นี่ก็เราจะมาแปะตรง กลางเลยนะคะตรงนี้ นี่นะเป็นตรงนี้เลย หอมนะคะ ก็ ตอนแรกเนาะเรานึกว่ามันจะเยอะกว่านี้เนาะก็เราได้มาก็ได้มาน้อยมากอะ มันบรรจุสติกเกอร์ไว้แค่3ลายนะคะ ก็อันนี้นะก็จะมีซ้ำกันนะคะ ก็อีกถุงนึงนะคะเราดูก่อนนะ ถ้าสมมุติมียอดติดตาม50คนนะคะเราก็จะแจก ของแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอันนี้หรืออันไหนนะคะก็เดี๋ยวจะมาบอกตอนมียอดติดตาม50คน อย่าลืมติดตามด้วยนะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายก็นี่เลย ติดไว้ละ หอมนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ